ใหญ่ ๆ ในโลกของเราบ้างนะคะ ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงขึ้น รวมถึงอาจจะเกิดภูเขาไฟเนี่ยปะทุขึ้นมาอีกได้ง่ายค่ะซึ่งเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตอันตรายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะตั้งอยู่บริเวณรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
รวบรวมกันมาวันนี้ 5 เมืองด้วยกันไปเริ่มที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่น ซึ่งก็มีความเสี่ยงอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ากรุงโตเกียวนี้ตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกมากถึง 3 แผ่นด้วยกันค่ะ เป็นอยู่บริเวณรอยต่อนะคะของแผ่นเปลือกโลก นั่นก็คือแผ่นที่มีชื่อว่า North America Plate Philippine Plate และก็ Pacific Plate ค่ะ ก็เท่ากับว่ากรุงโตเกียวจะมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าการที่กรุงโตเกียวเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของแผ่นดินไหวมาอย่างยาวนานแล้ว ชาวเมืองโตเกียวเองก็คุ้นเคยค่ะทางการเองได้หาทางเตรียมรับมือกับปัญหาในระดับสูงสุดเอาไว้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่ากรุงโตเกียวจะต้องพร้อมอย่างที่สุดสำหรับแผ่นดินไหวรุนแรงนะคะ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวสัก 3 สัก 4 สัก 5 ริกเตอร์เนี่ยกรุงโตเกียวเขาสบายๆ แต่ว่าขณะเดียวกันค่ะ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว 9.0 ริกเตอร์ นอกชายฝั่งทางด้านของตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ซึ่งห่างจากกรุงโตเกียวเนี่ยค่ะคุณเนื้อไทยประมาณสัก 300 กว่าเกือบๆจะ 400 กิโลเมตร แต่ว่ายังสร้างความเสียหายให้กับกรุงโตเกียวได้ เขาก็เลยวิเคราะห์กันว่าแบบนี้แสดงว่าประเมินสถานการณ์ หรือว่าความรุนแรงของธรรมชาตินั้นต่ำไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในตอนนี้กำลังมีความพยายามค่ะในการที่จะปรับระดับหรือว่าเตรียมความพร้อมของกรุงโตเกียวเนี่ยให้มากขึ้น เพราะว่าขนาดห่างอย่างนั้นเนี่ยนะคะยังทำให้ระบบรถไฟใต้ดินเนี่ยต้องปิดให้บริการผู้คนต้องเดินกลับบ้าน
ค่ะ
ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยบางทีก็หยุดชะงักด้วย
นี่ขนาดโตเกียวเนี่ยก็ถือว่าอาคารของเขาเนี่ยรองรับแผ่นดินไหวได้ดีที่สุดในโลกแล้วนะคะ อีกเมืองหนึ่งที่มีความเสี่ยงค่ะนั่นก็คืออิสตันบูลของประเทศตุรกีนะคะ เมืองนี้ก็ตั้งอยู่บนรอยเลื่อนที่มีชื่อว่า North Anatolian ค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรอยเลื่อนที่ยาวที่สุดในโลกที่เคลื่อนตัวไปทางตะวันตกนะคะ นับตั้งแต่ปี 1939 เป็นต้นมาแล้ว อิสตันบูลนะคะมีประชากร 13 ล้านคนค่ะ แต่สำหรับระบบสาธารณูปโภคของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอาคารต่างๆนะคะ ก็เป็นการผสมผสานระหว่างเมืองเก่าแล้วก็เมืองใหม่ค่ะ เมื่อ 1991 หรือว่า 20 ปีที่แล้วค่ะ เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นที่นี่ขนาด 7.4 ริกเตอร์นะคะ ห่างจากเมืองอิสตันบูลเนี่ย 97 กิโลเมตร ผลปรากฏว่าอาคารเก่าแก่อย่างมัสยิดเนี่ยสามารถที่จะทนทานแรงจากแผ่นดินไหวได้ แต่ปรากฏว่าอาคารสมัยใหม่ที่มีการก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถจะ ทนทานแผ่นดินไหวได้เพราะว่า
เป็นอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยจะใส่ใจกับระเบียบการก่อสร้างอาคารของทางการสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันด้วยว่าอิสตันบูลของตุรกีนั้นในอนาคตอาจจะเกิดแผ่นดินไหวได้ภายในปี 2026 ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นครั้งอันตรายด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะห่างจากอิสตันบูลเพียงแค่ 19 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ค่ะอีกเมืองใหญ่นะคะที่มีความเสี่ยงค่ะก็คือนครซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตันที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐนะคะ เมืองนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ประชาชนในเมือง
It seemed like any other morning,
เขาก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับ
but on February 28, 2001,
ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ หลักๆ 2 อย่างก็คือแผ่น
at 10:54 a.m., a tremor began to shake Seattle.
ดินไหว รวมถึงอีกอย่างก็คือการปะทุของภูเขาไฟเมาท์เรเนียค่ะอย่างเหตุแผ่นดินไหวเมื่อปี 2001 นะคะ แต่ว่าไปเกิดขึ้นในเขตของชาวอินเดียแดงเผ่านิสกูโอลีที่ไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่มากนัก ทางการเองพยายามที่จะปรับปรุงแผนเตรียมรับมือกับแผ่นดินไหว ทั้งออกกฎหมายหลาย ๆ ข้อที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างให้รัดกุมมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ อาคารที่เก่าแก่สะพานและถนนหนทางมากมาย ก็ยังไม่ได้รับการอัปเกรดนะคะ หรือว่าปรับปรุงให้ได้มาตรฐานใหม่ค่ะ เมืองนี้ตั้งอยู่ในเขตรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลก 3 แผ่นด้วยกัน และถ้าไปดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะคะ คุณนวไทยย้อนกลับไปเนี่ยเป็นพันๆปี มีการจดบันทึกเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงนะคะ หรือว่าการเกิดสึนามิเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยงค่ะ
ค่ะ ส่วนอีก 2 เมืองที่เหลือนะคะ ก็อยู่ในสหรัฐค่ะ แล้วก็อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย เพราะว่ารัฐแคลิฟอร์เนียก็อยู่บริเวณที่มีแผ่นรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกนะคะ พาดตามแนวความยาวของรัฐเหมือนกัน แล้วก็ทั้ง 2 เมืองนี้นะคะ นั่นก็คือลอสแองเจลิสแล้วก็ซานฟรานซิสโกค่ะ บอกว่ามีความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดแผ่นดินไหวในอนาคตได้อีกนะคะ เคยคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ บอกว่ามีความเป็นไปได้ถึง 62%ค่ะที่ซานฟรานซิสโกนั้นนะคะจะเจอกับแผ่นดินไหวรุนแรงภายใน 30 ปี และแม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ อาคารมากมายจะถูกสร้างให้ทนกับแรงของแผ่นดินไหวนะคะ แต่อาคารอีกมากมายเนี่ยก็ยังคงต้องถือว่ามีความเสี่ยงต่อไป แล้วก็คงจะประเมินความรุนแรงของธรรมชาตินั้นต่ำเกินไปไม่ได้แล้วค่ะ